สวัสดีรอบค่ำจากบ้าน CuestHouse ค่ะ
อืม อืม
เฮนรี่นะคะ วันนี้ถาม พี่เลี้ยงน้องแมวว่า เฮนรี่เป็นยังไงบ้างนะคะ บอกว่าไม่ขู่แล้ว กินอาหารปกตินะคะ รอบเช้า มีพัฒนาการ
อืม
วันนี้ดูให้ลูบแบบไม่ห่วงหน้าห่วงหลังเนาะ
อืมเดี๋ยวรอปล่อยเดินเล่นนะเขาก็รู้แต่เวลาเขาออกเดินเขายังเดินไม่ค่อยเต็มนั่นเท่าไหร่ อืม
ปกติคือลูบๆจะเหมือนแบบอยากให้ลูบด้วย แล้วก็อยากจะ ตบเบาๆด้วย
ไม่ตบเวลาเรามือออกแล้วเขายังลูบไม่เสร็จอ่ะเขาจะคว้ามือเราเลยเหมือนตบก็กลายเป็นว่าเป็นขู่
อ๋อ โอเค
ขู่ว่าเธอยังปฏิบัติฉันไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย วิธีการขู่ของเขาเธอยังปฏิบัติฉันไม่ถึงนั่นเลยจะไปได้ยังไง อืม อืมส่วน เพนนี
นี่ก็ชอบ ส่วนพี่เพนนีนะคะ
ถ้าเปิดไฟหน่อย ขอ
เฝ้าอยู่ตรงนั้น
กระโดดไม่ถึง
เดี๋ยวนะคะ อุ้ยตามมายังรูปไม่เสร็จ
ตามมา ทำมายังรู้ไม่เสร็จตามมาให้รูปอยู่อะ
ตามมาให้รูป
ตามมามุดดู
จะมาถ่ายพี่เพนนี
มุดอ๋อ จะมาขอถ่ายเพนนีบ้างลูก
<laughs> จะมาถ่ายเพนนีข้างบนนะคะ ตามมาให้ลูกต่อนะคะ เฮนรี่
อืมคิดถึงแม่ยังคิดถึงแม่ขิมยัง
ตรงนี้นะคะ
อืม
พี่เพนนี อยู่ตรงนี้
อืมอืม
ดูตาเอ็นดูมาก เป็นแมว มีอายุแล้วนะคะ เพนนี
อืม
หน้าตาน่าเอ็นดู
ก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนฮะ
ใช่ เอาแบบมองคำๆสบายใจ
นอน
คนนี้ล่ะคะ
นอนลงไปนอนในนี้
ไปไหนไปไหน อ้าวจ๊ะเอ๋
อื้อหือดู
ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าวันนี้เดี๋ยวเปิดประตูปล่อยให้เดินเล่นแล้วนะคะ
นี่นะถ้าเกิดแบบดึงมือออกก่อนนี่เขายังเหมือนเขายังไม่สุดอ่ะเขาจะเนี่ยเขาจะเอามือมาคว้าแล้วแบบ
เรียก
รูปฉันให้เสร็จเดี๋ยวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยฉันยังไม่เสร็จ
ช่วยกรุณาลูบต่อ
มาเอา
รออีก
ออกมาเดินเล่นมาลูก
ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะออกมาเดินเล่นยังไงนะคะสำหรับคืนนี้ มาไหม เดี๋ยวคงต้องรอสักพักนะคะ
เอาประตูนี้เอาของนี้ นะนี่เขาเดินเข้ามานะเข้าออกเข้าออก
รู้ทาง รู้ทาง
รู้ทางรู้ทางฮะ
ดูสิ เป็นยังไง
เข้ามาเพราะว่าถ้าไม่อยู่ใกล้ๆบางทีเขาไม่กล้าลง
ค่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
เราเอามาจะยังเครียดๆอยู่
สบายใจขึ้น ยังมีความเกรง มาถูตา ว่าไงคะเธอ ให้ฉันจับไหมเนี่ย จะมาถูเองใช่ไหม ค่ะ Henry Penny สบายดีนะคะ ออกเดินเล่น
รอบเดินเล่น
รอบเดินเล่นค่ะ บอกซิ Good night จากเฮนรี่กับเพนนีที่บ้าน CuestHouse ค่ะ
คุณนายไม่ขิมด้วย
Good night แม่ขิม ให้ดูหน้าคำๆสวยๆของ พี่เพนนีนะคะ นิ่งสงบมาก อันนี้ก็ตามอยู่ที่ขานะคะ เอาป้าก็มีความสูงระดับหนึ่งนะคะเนี่ยป้าพยายามมาก
สุดเหยียด
สุดเหยียดจริงๆจ้าเอ๋หน้านิ่งๆนะคะ กับคนนี้ค่ะที่ ล้อมหน้าล้อมหลังนะคะ คุณนายจากบ้าน CuestHouse ค่ะ อุ้ยเวียนหัวเวียนหัว โอเค คุณนายจากบ้าน CuestHouse ค่ะ จาก Henry Penny ค่ะ